คิดถึงคุณจริงๆหรือเปล่า จริงๆเขาคิดถึงคุณจริงๆนะ ตั้งแต่วันที่ห่างกันไปอะ ตั้งแต่วันที่ห่างกันไปอะค่ะ เขาก็คิดถึงคุณตลอดเลยนะ เนี่ยเป็นความคิดถึงหลงไหลนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆ ภาพคุณเต็มหัวเขาไปหมดเลย เขารู้สึกไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่มันเป็นการหลงไหลจนไม่สามารถจะลืมไม่สามารถที่จะเอาออกจากหัวได้นะคะ เขาคิดถึงคุณจริงๆค่ะ อ่ะแล้วเขาจะทำอะไรคะ ถ้าเขาคิดถึงคุณขนาดนี้เขาจะทำอะไรต่อไป จริงๆอ่ะเขาสามารถแก้ไขสถานการณ์ให้มันมีความสุขได้นะ จริงๆอ่ะเขาสามารถจะแก้ไขได้นะ สิ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณมีรอยยิ้มได้นะคะ แต่เขายังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลงมือเขาดูสถานการณ์ก่อน คนคนนี้จะไม่ใช่คนที่จะลงมือทำอะไรง่ายๆนะคะ เขาจะดูสถานการณ์ดูจังหวะนะคะ ดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ แต่ว่าเขาจะดูว่าคุณเองเนี่ยจะอ่อนข้อให้เขาไหม หรือถ้าเขาจะขอโอกาสใหม่ คุณจะมีทีท่าแบบไหน แต่เครียดนะ คือถามว่าเขาจะทำอะไรยังไม่ได้ทำแต่เครียดน่าดู เครียดมากๆ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใคร ไม่เคยง้อใคร พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้อยากง้อแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ